สบายดีทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้สาวบลพาเข้าครัวอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone สาวบลพาเข้าครัวอีกแล้ว สาวบลเฮ็ดหยังวะติ เมนูวันนี้ก็คือข้าวมันไก่นะคะ สาวบลคิดยากก็เลยอยากเฮ็ดเองหั้นนะ ก็เลยอยากโชว์ฝีมือเจ้าของว่าอยากลองเฮ็ดเบิ่งครั้งแรกที่เฮ็ดเองค่ะทุกคน <laughs> ต้มน้ำซุปเดือดแล้วค่ะ ก่อนอื่นเราก็สิใส่นี่ไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็สิใส่น้ำเป็นนี่เลยนะคะเนาะ อย่างก้อนคนอร์นะคะ ให้น้ำซุปแบบเข้มนัวนะ โอเค แล้วก็ใส่ มีรากผักชีบุบไปแล้วนะคะเนาะ เอาลงไปเลยค่ะ มีขิงค่ะ ขิง ก็มีหัวไชเท้า ก็มี อันนี้ก็เป็นลูกฟักแล้วค่ะเนาะ หั่นเป็นชิ้นแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำซุปเราจะได้หอมๆ หวานๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค แล้วก็สาวบลก็อยากให้น้ำซุปหวานๆ ก็สิใส่อันผักกะหล่ำลงไปนำนะจ๊ะเนาะทุกคน โอเค ทีนี้ น้ำก็กำลังเร่งเดือดให้ได้ที่แล้วเด้อพี่น้อง เราจะใส่ไก่ลงไปเลยเนาะค่ะ สาวบลใส่เป็นอกไก่เนาะค่ะ บ่มีหนังค่ะ โอเค น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ระหว่างที่รอไก่สุกนะคะ เราสิมาเฮ็ดน้ำจิ้มเลยค่ะ โอเค แต่ว่าสาวบนสิบ่ปั้นเนาะ สาวบนสิตำเอาเด้อค่ะพี่น้องทุกคน มาค่ะ เฮาก็สิตำเป็นพริกจินดาเนาะค่ะเนาะ พริกขี้หนูแดงจินดานะคะ แล้วก็สิมีขิงที่เราจะตำใส่น้ำจิ้ม น้ำแจ่วไปนำเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ แล้วสาวบนก็สิใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บค่ะพี่น้อง ตำเครื่องให้ละเอียดก่อนนะคะทุกคน หม้อน้ำซุปของก็กำลังฟดแฮงๆ พี่น้องค่ะ โอเค สาวบนบ่ได้ปั้น มันก็สิบ่ละเอียดปานใดเนาะค่ะเนาะ มันก็สิเป็นหยาบๆ เนาะค่ะเนาะ โอเค แล้วเราก็ใส่ อันนี้ก็เป็นเต้าเจี้ยวนะคะเนาะ เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยว แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นน้ำกระเทียมดองนะคะเนาะทุกคน สาวบนกะกะเอาเลยนะคะเนาะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูด้วยค่ะเด้อ น้ำส้มสายชูนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่ลงไปเลย กะเอาเลยค่ะพี่น้องค่ะ มา คนเลยค่ะ ไก่เราก็กำลังสิเดือดนะคะเนาะ กำลังใกล้สิสุกแล้ว อุ๊ยหอมมากเลยทุกคน หอมจังเลย เดี๋ยว เราก็จะมาชิมดูนะคะ ทีนี้ เราก็จะมาชิมดูนะคะว่าเป็นยังไงเด้อบาดนี้ ชิม เยี่ยมผ่านค่ะ ครั้งแรกกับการทำน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มข้าวมันไก่ สุดยอด เยี่ยมไปเลยค่ะแซ่บหลายๆพี่น้อง อันนี้ไปเราจะหาถ้วย หาถ้วยงามๆใส่พี่น้องค่ะ ว้าว สุดยอดเลยพี่น้องคะกับการเฮ็ดน้ำเจียวครั้งแรกน้ำเจียวข้าวมันไก่อุ้ยอร่อยเด้อเยี่ยมเลย นี่มา สาวบนสีตาน้ำเจียวมาทีนี้ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแซ่บปะค่ะทุกคน ว้าว มาตักเลยนะคะ ว้าวว้าว หอมมากๆเลยทุกคน แต่แซ่บขนาด ฝีมือเฮากับการทำน้ำจิ้ม ราดข้าวน้ำมันไก่ เอ้ยว่าพี่น้องการทำน้ำจิ้มราดข้าวมันไก่ครั้งแรกก็แซ่บอีหลีได้พี่น้องคะ ว้าวว้าวเร็ว โอเค สาวบนกะซิมี พริกจินดาสีแดงแล้วก็พริกขี้หนูก้านยาวสีเขียวนะคะแล้วก็ซิมี ขิงอ่อนสับหั่นเป็นลูกเต๋านะคะเอากระสิมาตกแต่งหน้าตาของน้ำจิ้มเราเลยค่ะทุกคน เวลากินก็สิได้มีความหอมของขิงขึ้นมาเลยพี่น้อง โอเค นี่ค่ะทุกคน น่ากินไหมคะเดี๋ยวเบาไฟแป๊บนึง เราก็จะตุ๋นไปให้จนไก่สุกนะคะเนาะจากพุ่นละ 15-20 นาทีพุ่นละค่ะทุกคน ว้าวทุกคนน่ากินไหมคะยั่วๆน้ำจิ้ม ราดน้ำ เอ้ย ขออภัยพี่น้องทุกคน น้ำจิ้มราดข้าวมันไก่ของสาวบลครั้งแรก อร่อยมากๆค่ะทุกคน เป็นตาแซ่บ บ่แม่นเป็นตาแซ่บอย่างเดียว แซ่บพร้อมค่ะทุกคน ซิมแล้วบางอย่างนี่ สุดยอดเลย ปานนั้นแบบกะเอานะ เครื่องผสม ส่วนผสมเท่าไหร่สินะ เราก็จะรอแต่ไก่สุกแล้วก็เฮ็ดข้าวเนาะค่ะเนาะ ไปหุงข้าวให้สุกก่อนค่ะ ว้าวว้าว น้ำจิ้มเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สาวบลก็สิทำผัดข้าวเลยนะคะ โอเค โอเคค่ะทุกคน เราก็จะมาเริ่มผัดน้ำมัน เจียวน้ำมันกันเลยเนาะค่ะทุกคน ไป ตั้งกระทะ สาวบลก็จะมีหนังไก่ใส่ไปหม้อน้ำซุปเลยด้วยนะคะ ไว้กินคู่กับข้าวมันไก่ และสาวบลก็มีเลือดไก่ที่เป็นก้อนด้วยค่ะเด้อ ใส่ลงไปเลย โอเค อันนี้สาวบลก็ได้ล้างทำความสะอาดหนังไก่ไปแล้วเนาะค่ะเนาะทุกคน เราก็จะใส่กระทะไปเลยจ้า จะได้เจียวเอาน้ำมันเนาะค่ะเนาะทุกคน ไว้ผัดข้าวเอา อ้าว ไฟกระดับ แล้วก็สาวบลก็สิใส่เกลือไปด้วยนะคะ เพื่อความ เดี๋ยวหนังไก่เขาก็สิเอามากินเล่นอีกกรอบๆนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวสาวบนจะให้พี่น้องเบิ่งอันหม้อน้ำซุปสาวบนนะคะเด้อทุกคน โอเคปะคะ เดี๋ยวในสาวบนกะที่เบาไฟลงจะไหม จ้ะจุนไปเรื่อยๆนะคะเนาะตอนนี้กะเดี๋ยวสาวบนสิมาซ่อนฟอง ที่เป็นฟองน้ำมันที่มันลอยขึ้นมาทางผิวหน้านะคะเนาะเพื่อน้ำซุปเราสิได้ใสนะคะ อันนี้กะ กำลังเจียวเอาน้ำมันหนังไก่อยู่ไว้ผัดข้าวนะคะเนาะโอเคค่ะตอนนี้สาวบนก็จะ ผัดหนังไก่กรอบนะคะเนาะพี่น้องเรามาดูกันตอนผัดข้าวอีกทีเนาะค่ะเนาะทุกคน โอเคทุกคนเราจะมาผัดข้าวกันเลยนะคะ อันนี้สาวบนก็เอาหนังไก่ออกแล้วเนาะก็สีเหลือน้ำมันไว้พอประมาณนะคะเนาะก็เอาเขาบ่มักมันหลายก็บ่ต้องใส่หลายเนาะค่ะเนาะโอเค เราก็จะ เอาขิงที่เฮาหั่นแว่นไว้ลงไปผัดเลยค่ะ เพื่อความหอมของข้าวนะคะเนาะทุกคน สาวบนบ่ทันได้กินข้าวเช้าเธอหิวแห้งพี่น้องจ๋า จนสิเที่ยงแล้วข้าวเช้ายังบ่ได้กิน พาลูกสาวไปอาบน้ำอยู่จ้ะเอารถไปล้างแล้วก็ไปเอารถไป เข้าคาแคร์ไว้แล้วก็ไปย่างตลาดนัดซื้อของที่จะมาเฮ็ดข้าวมันไก่นี่แหละค่ะ โอเคพอขิงเฮา เหลืองจักหน่อยนะเฮาก็สิเอาอัน เอาค่ะเนาะนี่พอขิงเริ่มเหลืองแล้วเราก็จะมี หอมแดงแล้วก็หอมแดงแล้วก็กระเทียมไทยเม็ดน้อยๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิมีกระเทียมจีนเฮาสับ สบนกับสับแบบฟ้าวๆก็สิบ่ละเอียดเนาะค่ะเนาะไปเราก็สิไปผัดใส่กันเลยค่ะ เพื่อความหอมของข้าวเนาะค่ะเนาะทุกคน โอเค สาวบนก็ล่างเป็นข้าวหอมมะลิไว้แล้วนะคะสะเด็ดน้ำไว้แล้วนะคะเนาะทุกคนสาวบนจะเอาลงไปผัดเลยจ้า เดี๋ยวสาวบนรอเอาผัดกระเทียมให้หอมอีกนะจ๊ะ เอาแล้ว เริ่มหอมแล้วค่ะ ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะโอเค ผัดให้เข้ากับน้ำมัน ผัดให้ข้าวเข้ากันกับเครื่องกับน้ำมันเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็จะไปหุงต่อค่ะทุกคน โอ้ ตอนนี้ข้าวเราก็ เม็ดข้าวเราก็สีมันวาวงามแล้วค่ะทุกคน หอมมาก เอาละ โอเคค่ะ โอเค เราก็ผัด ผัดพอเครื่องเข้ากันเนาะ โอเค เตรียมตัวหุงนะคะ สาวบลก็จะตักช้อนฟองอากาศออกจักหน่อยนะคะเนาะ ที่น้ำซุปเราสิได้ใสเนาะค่ะเนาะทุกคน โอเค ฟองอากาศก็สิบ่หลาย เพราะว่าสาวบลต้มน้ำไฟอ่อนๆเนี่ยค่ะพี่น้อง บ่ได้ฟดแฮงเกินไป ว้าว น้ำซุปก็หอมมากค่ะทุกคน เอาละ บัดนี้สาวบลก็จะทำการหุงข้าวเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเอาข้าวที่เราผัดไว้นะคะ ลงหม้อก่อนเด้อพี่น้องค่ะ เอาละ ข้าวที่เราผัดใส่น้ำมันเจียวหนังไก่กับเจียวหอมแดงกระเทียมเนาะ มันสิหอมพี่น้องคะ หอมคักแล้วเฮาสิตักน้ำซุปใส่ กะกับประมาณที่เฮาหุงข้าวปกติเลยค่ะทุกคน น้ำซุปใส่หุงข้าวเลยนะคะทุกคน เพื่อความหอมหวานยิ่งขึ้น หม้อน้ำซุปสาวบลสิตุ๋นไปเรื่อยๆ อีกจัก 10 20 10 นาทีเนาะค่ะเนาะ เพื่อความหวานของผักสิออกมาอีกค่ะ โอเค โอ้ ฮ้อน พี่น้อง หอมขนาด สาวบลกะสิขอตัวไปหุงข้าวก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาเจอกันในคลิปกินเลยเด้อพี่น้องค่ะ ทุกผู้ทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน